เอาละครับก็สวัสดีน้องๆด้วยนะครับ วันนี้พี่จะมาแจก ไอ ดี ผลโมจิสุดตึงนะฮะ มาพร้อมกับดาบคู่และหมัด God Human สุดเฟี้ยวเลยนะครับทุกคนใครที่อยากได้นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่กันด้วยนะครับ Dragonshop ร้านจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันราคาโดนใจ มี ไอ ดี ไก่ตันให้เลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ไอ ดี ไก่ตันโมจิตื่น ดาบคู่ เผ่า วี สี่ ไก่ตันผลเสือ และอื่นๆ อีกมากมาย ลองมาเลือกกันได้ที่ร้าน Dragonshop ลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนี้เลย เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาแจก ไอ ดี นี้นะครับ ทุกคนเห็นน้องๆหลายคนขอมานะครับว่าอยากได้ ไอ ดี ผลโมจินะฮะพี่ก็เลยเอา ไอ ดี นี้มาแจกเลยนะครับ ซึ่งผลโมจินะฮะก็เป็นโมจิยังไม่ตื่นนะครับเออเดี๋ยวให้น้องๆไปทำกันเองเนาะ นี่นะครับเป็นผลโมจิเนาะความชำนาญยังไม่เต็มเนาะสามารถเอาไปเล่นกันได้แบบสนุกสนุกเลยนะครับแล้วก็มีกีตาร์บุ๊กนะครับแล้วก็ดาบคู่โอเด้งนะครับนี่และไม่พอแค่นั้นครับใส่อะไรอยู่เอ่ยผ้าคลุมหนวดดำฮะเออมีผ้าคลุมหนวดดำด้วยเนี่ยอย่างตึงอะครับคือของแบบครบๆเลยนะครับ ไอ ดี นี้เอาไปเล่นเอาไปล่าค่าหัวกันได้เลยนะครับ ก็ไม่รอช้านะเดี๋ยวเรามาดูของในกระเป๋ากันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวแอบก่อนเดี๋ยวโดนตี อ่าเรามาดูของใน ไอ ดี นี้นะครับ นี่นะครับมาเริ่มจากดาบนะครับดาบนะครับก็จะมีนี่เลยนะครับดาบคู่โอเด้งนะครับหรือว่า Cursed Dual Katana นะครับแล้วก็มีทั่วไปครับบิเซนโตนะฮะเรนโงคุบัดดี้ซอสดาบของคาเวนดิสนะครับแล้วก็มิดไดเบดนะฮะน้องๆนี่นะครับทูชินะยามะมีหมดนะครับ แล้วก็ปืนนะครับจะมีกีตาร์บุ๊กนะครับนี่กีตาร์บุ๊กตึงๆนะครับทุกคน และในส่วนของเครื่องแต่งกายนะครับก็จะมีผ้าคลุมหนวดดำนะครับโฮลี่คาวเนาะผ้าคลุมคาตาคุรินี่ครับของเยอะมากนะครับเนี่ยของอันนี้น่าจะเป็นของแจ็คนะผลปีศาจก็จะมีผลแมกมานะครับผลบาเรียผลยางผลมืดนะครับนี่ผลน้ำแข็งผลไฟเนาะอ่าแล้วก็มี Dark Fragment นะครับนี่มี Fragment เยอะแยะมากมายครับนี่ Fragment สีแดงก็มีเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับของใน ไอ ดี นี้นะครับมีเงินอยู่เจ็ดล้านเก้าแสนนะครับนี่แล้วก็เงินม่วง สองพันสี่ร้อย นะครับแต่ที่เอ่อเป็นประเด็นหลักเลยใน ไอ ดี นี้ก็คือผลโมจินะฮะแล้วก็ดาบคู่โอเด้งเนาะใครอยากได้นะครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมเลยเพียงแค่น้องๆนะครับกดติดตามช่อง YouTube ของพี่นะครับและทำการกดไลค์ให้ถึงหนึ่งร้อยไลค์นะครับย้ำนะครับว่าหนึ่งร้อยไลค์นะครับถ้าไม่ถึงพี่ไม่แจกนะ <laughs> แล้วก็คอมเมนต์นะครับว่าน้องๆเนี่ยชื่ออะไรแล้วก็กดติดตามให้พี่หรือยังนะครับอ่าก็อย่างเช่นนะครับสมมุติว่าพี่อยากได้ใช่ไหมพี่อยากร่วมสนุกพี่ก็กดไลค์แล้วพี่ก็กดติดตามใช่ไหมแล้วพี่ก็คอมเมนต์ว่าชื่อมีมาร์ทกดติดตามให้แล้วนะครับอะไรประมาณนี้นะครับเออง่ายๆแค่นี้เองเนาะสำหรับกติกาของเรา เดี๋ยวพี่มาลองเล่นก่อนเอาตรงพี่แบบไม่ค่อยไม่เคยเล่นเลยผลโมจิเนี่ยเออ มันจะตึงสักแค่ไหน โบโอ้ย เนี่ยเฮ้ยมันก็เล่นง่ายอยู่นะ เดี๋ยวก็ไปทำผลตื่นได้นะครับทุกคนน้องๆ ถ้าเกิดใครแบบเออทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้เนี่ยเออพี่ก็ทำไม่เป็น <laughs> ไม่ใช่เออก็ก็นั่นแหละคือคือทักมาได้นะครับถ้าเกิดคนที่ได้รางวัลไปเนาะเออก็ทักมาให้พี่ช่วยทำได้นะครับเดี๋ยวพี่ก็จะให้น้องๆ เอฟ ซี ในช่องพี่แหละไปช่วยกันทำเนาะแบบแฮร์รี่พวกน้องๆที่ให้ผลน้ำแข็งพี่หรือไม่ก็ชื่ออะไรนะไอก็อตท็อกซิกเลยนะครับแต่ว่าเหมือนน้องเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว พี่จำหาเขาไม่เจอแล้วในเกมอ่ะ ก็ถ้าดูคลิปนี้อยู่ก็คอมเมนต์บอกนะครับว่าเปลี่ยนชื่อไปเป็นอะไรนะพี่หาชื่อเองไม่เจอวะ อุ้ยดาบคู่มันก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย พี่อย่างชอบเลยว่ะจริงๆพี่ชอบดาบคู่มากเลยนะ เย้ ต้องเอาไปให้โซโลพี่ใช้บ้างละไม่อุ้ยท่านี้เท่จัด อะไรดูหมัดก๊อตดิ โบโบ โอ้ โอ้ชื่อหมัดก๊อตแม่งเท่จัด สมแล้วที่ชื่อว่าก๊อต ดูดิ โอ้โหมันคือพุ่งเข้าใส่อะทุกคนพร้อมล่าค่าหัวมากเลยเนี่ย อ๋อฮอ ตายครับ โดนอย่างนี้ไปตายครับ เปิดฮาคิสิ ฟุมเย ฮาคิ อาร์ จี บี ด้วยนะ เป็นเผ่าแองเจิลนะครับตัวนี้นะ โอ้ โอ้ อย่างชอบ กีตาร์บุ๊กเป็นไงล่ะ อู้ก็ชอบอ่ะ เล่นมันนะ หรือต้องเรียกว่าเป็นรหัสพิมพ์นิยมเลยนะครับรหัสฮิตอะรหัส meta เพราะว่ามันมีแบบของครบอะดาบคู่หมัดก๊อตเนี้ยใช่ไหมพร้อมเล่นอะ ดาบคู่หมัดก๊อตกีตาร์บุ๊ก พร้อมกับผลโมจิโอ้โหถ้าไปทำผลโมจิตื่นอีกนะ บอกเลยว่าจบเป็นไอดีที่จบจัดเอาไปล่าค่าหัวกันได้สบายเลยนะครับผ้าคลุมหนวดดำก็มีแล้วอะ ยังจะต้องการอะไรอีก <laughs> ใช่ไหมเออก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าไม่กดติดตามนี้ไม่ได้นะฮะเออ แล้วก็คอมเมนต์เนาะว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็กดติดตามให้พี่หรือยังเนาะประมาณนี้ครับง่ายๆ สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาน้องๆไปก่อนแล้วนะครับเป็นแค่การรีวิว ไอ ดี ที่จะแจกนะครับแบบสั้นๆเนาะแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย